แก
อุ๊ย อุ๊ย
แกเป็นใครอ่ะ แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
เอ่อคือคือคือผมผมเข้ามาของกินครับแล้วก็ง่วงหิว ก็ก็เลย ว่าจะเข้าไปหาของกินหาที่นอนนะครับ
เบาๆ นี่สรุปว่าแกอ่ะเป็นโจร แล้วก็ แค่จะเข้ามาหาของกินแล้วก็หาที่นอนใช่ไหม
ใช่ก็เห็นบ้านมันปิดเงียบมาสองวันน่ะ ก็เลยเข้ามา
จริงๆมันมีคนอยู่ แต่ ฉันอะหาทางออกไม่ได้ แต่แกอะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงเลย มือตีนสมกับเป็นโจรจริงๆเฮ้ย เอางี้ดีกว่า ฉันขอร้องอะไรอย่างได้ไหม แกช่วยเจ้านายฉันหน่อยนะ ฉันขอร้อง
ช่วยช่วยอะไรผมเป็นโจรนะผมเจอคนผมต้องหนี
อย่าเพิ่งหนี ช่วยเจ้านายฉันก่อนนะ ฉันขอร้อง มา มาทางนี้
อะไรอะไร อะไร
มาทางนี้
อะไร
<laughs> สลบเป็นตายแล้วมึง <laughs> ว่าไง ว่าไงฟื้นหรือยัง ฮะ นี่มึงรู้ไหมเนี่ยฮะตกลงมึงจะจ่ายเงินกูไหมเนี่ยกูถามมึงมาเป็นวันๆแล้วนะ ฮะมึงไม่ตอบกูมึงรู้ไหมว่ากูเสียเวลากับมึงขนาดไหนกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินเนี่ยตอบมา
อืม
อ๋อ กูลืมไปวะ <laughs> ตอบพูด ว่าไง อีกนาทีดีไหมไอ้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 
กูกูไม่มี ถ้ากูมีกูก็ให้มึงไปแล้ว
ไม่มีอ่ะมึงไม่มีใช่ไหม อ๋อ มึงคงไม่เสียดายผมสินะ
เฮ้ย
กูจะโกนหัวมึง
อย่า
เอาผมมึงไปเป็นประกันว่ามึงจะยอมจ่ายหนี้กู
อย่า
มึง
มึงก็รู้ว่ากูต้องใช้หน้าตา
เสียงนี้เพราะไหมมึง
อย่า เอ้ยเอ้ยกูใช้หน้าตาเว้ย
เออก็ได้ แล้วไง มึงใช้หน้ากากมึงจะทำไงบอกมา เดี๋ยวมึงก็เบี้ยวกูอีกกูรู้ เจ้านายกูสั่งไว้เลยนะว่าถ้าไม่ได้เงินกลับไปเนี่ย ให้เอาชิ้นส่วนร่างกายของมึงไป เจ้าแขนหรือขาดีวะ หรือผมดี เอ เป็นลูกตาดีไหมวะฮะเอาข้างไหนดี
อย่า
มึงจะเอาข้างไหนดี
โอ้ยเดี๋ยวขาเฮ้ย
ตอบมา มึงจะหาที่ไหน มึงมาอยู่อย่างนี้มึงจะหาเงินที่ไหนมา
กูขอเวลาหนึ่งเดือนได้ไหมล่ะ
เยอะไปเว้ย วันหนึ่งมึงไปหาไม่ได้มึงต้องมาอ้าง
ไอ้โจร แกต้องช่วยเจ้านายของฉันด้วยนะ
จะจะช่วยยังไงแล้วมันมีอาวุธแจ้งตำรวจสิ
โอ๊ยแจ้งอะไรก่อน มันตัดสายโทรศัพท์ไปหมดแล้ว แล้วนี่แค่ฉันวิ่งหนีเงาของอีเวนต์นั่นน่ะ ฉันก็เกือบจะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ข้างล่างด้วยนะ ต้องหลบให้ดีเลย
ก็ มันติดกล้องด้วยเหรอตรงไหน
ใช่ นู่นนู่นนู่นตรงนู้น
เออ อ่าเอางี้ เธอไปซ่อนนะซ่อนตรงไหนก็ได้เอ่อแล้วเจ้านายเธอชื่ออะไร
ชื่อเชน
ชื่อเชนโอเค
ใช่
อืมอืมไปซ่อนไปซ่อน
ว่าไง มึงมึงจะจ่ายกูเมื่อไหร่ฮะ ฮะมึงมึงไม่บอกกูเหรอ มึงไม่มีอะไรรับประกันกับกูใช่ไหมเพราะฉะนั้น กูจะเอาเล็บมึง อืม เดี๋ยวกูกดมึงก่อน อืม มา กูจะเอาเล็บมึงไปเป็นประกันให้กับเจ้านายกู มึงว่าไงมึงจะยอมจ่ายไหม
ขอเวลาไม่ได้เหรอ
มึงให้เวลา เวลาอะไรมึงฮะมึงจะขอไปทำไม กูจะขอ ใครวะ
ไอ้เชน ไอ้เชน
เฮ้ยใครวะ
เมื่อไหร่มึงจะจ่ายหนี้กูเปิดประตู
อ้าว นี่เจ้าหนี้มึงอีกคนเหรอ อ๋อมึงนี่มีหนี้ไปทั่วเลยเหรอฮะ ฮะแล้วมึงจะเอาเงินไหนมาจ่ายกู
เฮ้ย กูบอกให้เปิดไง
อะไรวะ ใครวะ มึงจะเอาอะไรวะ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
หนึ่ง สอง
ใครวะ
กูไม่รู้
สามเฮ้ย นี่มึงทำแบบนี้กับลูกหนี้กูได้ไง
ใจเย็นๆนะโว้ยกูก็เป็นเจ้าหนี้มันเหมือนกัน
เจ้าหนี้บ้าบออะไรทำขนาดนี้มันจะเอาเงินที่ไหนมาให้มึง
ไม่รู้แหละมันติดหนี้กูกูต้องมาเอาอ่ะ ไม่งั้นเจ้านายกูก็เล่นงานกูแย่ดิ
แล้วมึงได้อะไรเข้าไปบ้าง
กูก็ยังไม่ได้อะไรเนี่ยกูถามมันอยู่เนี่ยมันก็ยังไม่ยอมตอบมันก็บอกมันไม่มีเพราะนั้นกูก็เลยจะเอาเล็บมันไปให้เจ้านายกู จะได้รู้ว่ากูอะทำงานสำเร็จ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ที่มึงทำอยู่มันผิดกฎหมายนะ
กูไม่สนงานอะกฎหมายอะไรบ้านกูไม่มีกฎหมายเว้ย
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้ มึงอยากดังเหรอ
<laughs> กูดังอยู่แล้วเว้ย
แสดงว่ามึงอยากดังจริงๆสินะ
ใช่
พอดีน้องสาวแม่บ้านอ่ะ เขากำลังถ่ายคลิปมึงทรมานคนนี้อยู่
ใครวะ
คนนั้นไงก็อีแม่บ้านคนนั้นไง อยากดังสิมึงโดนจับเข้าคุกแน่
<laughs> คิดว่ากูกลัว
กลัวปะล่ะ
ไอ้โจ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเว้ย
อะ
ฝากไว้ก่อนนะมึง มึงด้วยมึงจำไว้นะคราวหน้ากูจะมาหัวมึง
ฝาก
ไปเว้ยโจ
กระล่อนจริงเลยกู เฮ้ย เป็นไรไหมคุณ
ขอบคุณมากพี่
คุณไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีซะ
อ้าว แล้วนายล่ะ นายจะไม่ซวยไปด้วยเหรอ นายก็เป็นโจรเหมือนกันนะ
มันคนละประเด็นกัน อีกอย่างผมเข้ามาก็จริง แต่ว่าผมไม่ได้อะไรไป แถมผมยังช่วยคุณ ผมว่าผมคงไม่ผิดหรอก คุณรีบไปเถอะ ผมขอตัวก่อนนะ
หิวหรือเปล่า
ก็ ก็หิวนะครับ
งั้นไปกินกัน